อิสลามส่งเสริมให้มนุษย์ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน จึงพบว่าในรูกุลหรือข้อปฏิบัติของอิสลามห้าประการหนึ่งในนั้นมีข้อหนึ่งคือการชำระซะกาตที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินเงินทองและทำทานซอดะกอฮ์ทั้งทานทั่วไปและทานถาวรเช่นการสร้างมัสยิดบริจาคที่ดินสร้างโรงเรียนหรือที่อยู่อาศัยของคนยากจนมูลนิธิพัฒนาศักยภาพมุสลิมภาคเหนือทัพอุตสาหนำโดยเรืออากาศเอกอุตสาบริสุทธิ์ประธานมูลนิธิและคณะกรรมการมอบรถฉุกเฉินเพื่อใช้ขนย้ายผู้ป่วยอาการหนักและผู้เสียชีวิตในพื้นที่
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้ผมยินดีมากที่ได้มีโอกาสที่มาส่งมอบ รถการใช้งานสำหรับมัสยิด และก็สำหรับภารกิจอื่นๆของ คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ มูลเหตุที่ดลใจให้ผมอยากจะทำนี้ก็คือเนื่องเห็นว่า พี่น้องมุสลิมเราเวลาที่ป่วยหรือถึงอาจารย์จากโรงพยาบาลจากบ้านจะไปกูโบสจะไปอะไรเนี่ยจะมีปัญหาผมก็เลยใช้ ความคิดอันเนี้ย ดัดแปลงในรถที่ผมมีอยู่แล้วก็ใช้งานน้อยเพื่อจะให้มันเป็นประโยชน์มากที่สุด กับ คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรที่เพิ่มเติมหรืออะไรเราก็จะสนับสนุนกันต่อไปขอมอบรถคันนี้ในนามของ มูลนิธิ พัฒนาศักยภาพมุสลิมทัพอุตสาซึ่ง มีคณะกรรมการที่ยืนอยู่นี่เป็นตัวแทน ที่จะส่งมอบพร้อมกันในวันนี้
นายยงยุทธยานะประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่และคณะกรรมการกล่าวขอบคุณมูลนิธิ
ขอบคุณทัพอุสานะครับ ที่มอบความความไว้วางใจเอารถมอบให้คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ครับ ท่านมอบให้แล้วท่านสบายใจได้ครับ พวกเราจะบริหาร ใช้งานตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งใจมูลนิธิของท่านตั้งใจไว้ที่มอบให้พวกเราที่จริงเป็นเจตนาอันเดียวกันครับเราก็เนียดไว้อยากจะได้รถ ที่จะมาขนส่งมายัดกลับบ้านอยู่แล้วนะครับไม่มีค่าขนส่งอินชาอัลลอฮ์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผลบุญที่จะได้นะครับเราก็จะแบ่งกันระหว่างมูลนิธิของท่านกับพวกกรรมการจังหวัดทั้งหมดเนี่ยครับอินชาอัลลอฮ์ขออัลลอฮ์ตอบแทนด้วยครับ
แน่นอนครับมีคำสอนจากอิสลามมากมายจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการช่วยเหลือผู้คนอาทิ ใครได้ปลดเปลื้องความทุกข์ยากในโลกนี้แก่ผู้ศรัทธาอัลลอฮ์ก็จะปลดเปลื้องความทุกข์ยากของเขาในวันกิยามะฮ์และใครที่ทำความสะดวกง่ายดายแก่ผู้ที่ยากลำบากอัลลอฮ์ก็จะให้ความสะดวกง่ายดายแก่เขาในวันโลกนี้และโลกหน้าแน่นอนว่าอัลลอฮ์จะยังช่วยเหลือบ่าวของพระองค์ตราบใดที่บ่าวช่วยเหลือปลดเปลื้องความทุกข์ของพี่น้องของเขา จุมพลศรีสมบัติรายงาน